สวัสดีครับ ผม Worapat นะครับ วันนี้ก็ ว่างครับ ก็เลยกลับมาทำคลิปอีกรอบ หลังจากผมเคยทำ pyraminx กับ megaminx ครับ ก็เจอปัญหาต่อต้านเยอะเหมือนกันครับ <laughs> ขอระบายนิดนึง วันนี้ผมก็จะมาสอนเจ้านี่ครับ ที่หมุนอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่เรียกว่า Skewb Skewb คืออะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็ซื้อมาเล่นเหมือนกันแหละ Skewb นะครับ แต่สิ่งที่ผมจะสอนไปเนี่ยคือ แบบ Beginner นะครับ เพราะผมไม่รู้ว่าไอ้พวกซาร่าอะไรพวกนั้นคือของอะไรนะครับ ผมก็จะสอนแค่ Beginner นะครับ รับรองว่าคนที่กำลัง มีปัญหากับเจ้าตัวเนี้ย Skewb เนี่ย จะต้อง สามารถแก้ไขจากคลิปวิดีโอผมได้แน่นอน โดยหลักการของมันเนี่ยจะ ค่อนข้าง easy สุดๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดฝึกเร็วๆก็ จะทำให้ เวลาเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะต่ำกว่า 15 ได้นะ 15 วิ ต้องอาศัยความเข้าใจแล้วก็ การหมั่นฝึกฝนนะครับ ผมก็ไม่ได้ฝึกหรอก ผมพูดไปงั้นแหละ Skewb ลูกที่ผมใช้นี่ก็ของอะไรก็ไม่โปรโมทแล้วกันนะครับ ก็สามารถหาซื้อได้นะครับในไทยก็ มีขายแล้ว นะครับ เจ้า Skewb ที่หมุนเนี่ยครับ ไม่ได้หมุนแบบตรงๆเหมือน 3x3 อะไรเงี้ย หมุนตรงๆนะครับ เดี๋ยวผมลองมั่วกันก่อนเลยดีกว่าครับ เจ้า Skewb เนี่ย ก็ บอกกันก่อนนะครับหนึ่งหน้าของ Skewb ก็มีห้าชิ้นสีนะครับ ก็มีชิ้นใหญ่ แล้วก็มี มุมนะครับ corner อีก4ตัว corner ก็ไม่แตกต่างอะไรกับ 3x3 นะครับ หรือเปล่าไม่รู้ มั่ว ก็6สีปกตินะครับ ก็เดี๋ยวผมลองมั่วไปนึงครับ เนี่ยผมก็ลอง scramble แล้ว ไม่ scramble แล้วครับ มั่วนะครับ ปกตินะครับ แล้วก็ สิ่งที่อยากจะให้ฝึกแรกๆก็คือ ใช้ขาวเป็นหลักก่อนนะครับ อย่าเพิ่งไป ใช้สีอื่นอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเรายังไม่แม่นเรื่องของสีที่ตรงข้ามหรือว่าการสลับอะไรบางอย่างนะครับจริงๆก็ได้นะครับสีอื่นแต่ว่า ขอเป็นสีขาวก่อนนะครับขาว นะครับ ก็คือเราต้องจับตัวนี้ครับ เรียกว่า center เลยแล้วกันครับ ชิ้น center เนี่ยครับ แล้วก็ค่อยๆเก็บขอบ มุมเนี่ยครับเก็บมุมครับ เก็บมุม ที่เหลืออีก4ตัวนะครับ เรามาดูวิธีการเก็บกันดีกว่าครับ เอาทีละตัวดีกว่า อย่างตัวนี้ครับ ถ้าเราจะยัดลงข้างล่างตรงนี้ ที่ คือ pattern ก็จะเหมือน3x3นะครับสักครู่ครับ ก็คือว่าเราต้องทำสีขาวเนี่ยแล้วก็ ชั้นแรกของสีขาวเนี่ยถูกต้อง นะครับเหมือนใน 3x3 Skewb ก็เช่นเดียวกันครับเราต้องทำให้ ชั้นแรกของมันเนี่ยถูกต้อง วิธีที่จะสลับนะครับ อันนี้นะครับก็ คือต้องซ้ายลง นะครับเห็นไหมครับเมื่อเราบิดมาซ้ายลงเนี่ย ขวาก็ลงตามครับ เหมือนที่ผมเคยสอนpyraminx ครับขวาลงซ้ายลง ขวาขึ้นครับ ซ้ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ เอาทำใหม่ครับผมมัวนะครับอ่ะ ซ้ายลงขวาลงซ้ายขึ้นอันนี้ขวาไม่ต้องขึ้นนะครับขอโทษด้วยเมื่อกี้พูดผิด นะครับ เนี่ยครับก็สังเกตว่ามันอะถูกแล้วมันถูกยังไงดูชิ้นส่วนที่เชื่อมต่อครับอย่าไม่ต้องไปมองตรง center เนี่ยครับ ของสีอื่นเลยเนี่ยมองแค่ ชิ้นส่วนว่ามันเชื่อมต่อกันหรือไม่สีเขียวอ่ะอันนี้เขียวถูกแล้วเห็นไหมครับนี่คือชิ้นส่วนที่เชื่อมต่อ มาโดยไม่ต้องคำนึงถึงตัว center นะครับในสีน้ำเงินก็ช่างมันนะครับไม่เกี่ยวกัน ส่วนอันนี้ครับเหมือนกันครับ ก็ลงครับลงก็จะเห็นครับว่าเราสามารถลงได้อย่างนี้อ่ะ ก็ลง ซ้ายลง ขวาลง ซ้ายขึ้นครับเราจะสังเกตว่าเราได้แล้ว ดูใหม่ดูใหม่ครับมั่วใหม่ครับ อ่ะดูใหม่นะครับ ในกรณีนี้ไม่มีเลยนะครับไม่มีเพราะเราเจอไหนอย่างเงี้ยจับใส่ได้เลย จับใส่ได้เลยครับ ก็คือจับมันหมุนเข้าหาได้เลยครับ แล้วก็ใช้เนี่ยเป็นตัวเริ่มในการที่จะ ในการเริ่ม ในชิ้นส่วนต่อไปก็คืออันนี้ก็สีส้มอันนี้ก็สีน้ำเงินอะไรอย่างนี้นะครับ อ่ะ เราลองมาหานะอ่ะสีแดงครับ
ทุกความเครียดทำให้รู้สึกแย่จัดการด้วยเส้นกะ
ชิบหายแล้วครับสีแดง
Perfect Whip ใหม่ฟองโฟมหนานุ่ม
ก็สีแดงก็ต้องตรงข้ามกับสีส้มอยู่แล้วครับก็ต้องอยู่ฝั่งนี้
ละเอียดยิ่งขึ้นทำความสะอาดได้ล้ำลึกมอบผิวหน้านุ่มชุ่มชื่นยิ่งกว่าเคยและขอแนะนำ
เอาหมุนไปก่อนครับ อ่ะ เราได้2 ตัวอย่างนี้ครับ นี่ครับเขียว กับเขียวอย่างนี้
Perfect Watery Oil
เราก็สามารถที่จะเหมือนเมื่อกี้ครับลงครับ ซ้ายลงขวาลงซ้ายขึ้นขวาขึ้น นี่ครับเราจะชิ้นส่วนที่ถูกแล้วตัวนี้ก็เชื่อมสลิงกันทั้งสองฝั่งถูกไหมครับ เหลืออีกตัวนึงครับเป็นอย่างนี้เอาขึ้นมาก่อนครับ ดูด้านนี้ครับเอาด้านนี้ลงครับขวาลง ที่สอนครับขวาลง เมื่อขวาลงเกิดอะไรครับขวาลงซ้ายก็ลงครับ แล้วเก็บขวาขึ้นครับ ตามนี้ครับ ส่วนข้างบนตอนนี้มันเป็นยังไงช่างมันครับไม่ต้องสนใจ เลิกสนใจไปก่อนครับว่า เราไปดูสีที่เหลือครับ ข้างบนคือสีครับสีน้ำเงิน น้ำเงินกับน้ำเงินตรงนี้เราหมุนลงลงขึ้นขึ้นนะครับ ขวาลงซ้ายลงขวาขึ้นซ้ายขึ้นคือใช้ตัวเนี้ยมาแทนที่ครับ ตรงนี้แดงแดงถูกหรือยังครับยังครับ เพราะฉะนั้นจะต้องเอาแดงมาหาโดยการสับสีนี้ขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ ก็คือขวาลงซ้ายลงขวาขึ้นซ้ายขึ้น และตัวข้างบนคืออะไรครับ นี่ครับอยู่นี่ครับส้ม หมุนส้มครับ ขวาลงซ้ายลงขวาขึ้นซ้ายขึ้นแค่นี้ครับขวาลงซ้ายลงขวาขึ้นซ้ายขึ้นนะครับ เขียวครับ ทำไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้แดง ขวาลงซ้ายลง ขวาขึ้นซ้ายขึ้น ขวาลงซ้ายลงขวาขึ้นซ้ายขึ้นสับคืออันนี้เป็นกรณีสคริปต์นะครับ คือแป๊บนึงนะครับ ขั้นตอนของมันเนี่ยมันถูกแบ่งออกเป็น3อย่าง3อย่างด้วยกันนะครับ4อย่างสิเอ้ย3อย่าง3อย่างถูกแล้วครับ3อย่างถูกแล้วครับ ขอโทษด้วยครับเมื่อกี้ไม่ได้สอนนานครับ อ่ะเราก็ดูสีเขียวอยู่นี่ครับ นี่ครับหมุนลงได้อ่ะ เราก็ใช้เนี่ยเชื่อมอยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่ครับ นี่ครับ จะเก็บตรงนี้ก็คือ อันนี้ลง ขึ้น แล้วก็นี่ครับ ถึงด้านนี้ก็ขวาลงซ้ายลง ขวาขึ้นซ้ายขึ้น แล้วก็ทำนี่ครับ สีแดงก็ขวาลงซ้ายลงขวาขึ้นซ้ายขึ้น สีเขียวนี่ขวาลงซ้ายลงขวาขึ้นซ้ายขึ้นสีน้ำเงิน ขวาลงซ้ายลงขวาขึ้นซ้ายขึ้นอ่ะถูกอะทุกด้านเห็นไหมครับ ต่อไปก็คือกรณี สุดท้ายครับมันจะออก2กรณี คือถ้าเกิดเจอตัวเนี้ยไอตัวคล้ายๆตัวแป๊บนึงนะครับ ตัวนี้กัน เนี่ยครับ คล้ายๆกันครับใน3x3นี่ผมเอา 4x4 นะผม 3x3 ยังเล่นไม่เสร็จ ลิ้นชาครับ ก็ กรณีเดียวกันแล้วก็จะมีกรณีอีกกรณีก็คือ ยังไงนะ นี่ครับ เดี๋ยวเราดูก่อนนะครับ คือหมุนเหมือนเดิมครับแต่ใช้ด้านนี้ครับโดยให้2ตัวเนี้ย ไปทางนู้นนะครับเอานี้ด้านหลัง ลงลงขึ้นขึ้น ขวาลงซ้ายลงขวาขึ้นซ้ายขึ้นนะครับมันจะเป็นตัวนี้ โดยที่ข้างล่างเนี่ย center หรืออะไรของเราเนี่ยยังไม่แตกออกไปนะครับ อ่ะ ก็หมุนเหมือนเดิมครับผมจะจับนี้นะครับถนัดกว่า ลง ลงขึ้นขึ้น ลงลงขึ้นขึ้นแค่นี้ครับมันก็เสร็จ อ่ะเดี๋ยวดูใหม่นะครับ อ่ะนี่ครับ อย่างนี้คือจุดเริ่มต้นของเราเรามีหนึ่งตัวก่อนเลย นี่คือจุดเริ่มต้นแล้วเราก็ ทำ เนี่ยครับ หาสีนี้มาสีส้มอยู่นี่ครับ ถามว่าจะลงไงก็ด้านนี้อยู่ด้านนี้ก็เอาซ้ายลงครับ นี่ครับ ตัวนี้สามารถเก็บลงไปได้เลยเก็บครับ ขึ้นครับ เพื่อให้เห็นตัวนี้อยู่ด้านบน นะครับด้านบน เราก็ ลงครับซ้ายลงเพื่อให้ตัวนี้มันลงมาแทนที่ตรงนี้ได้ แล้วก็กลับครับ ข้างบนสีแดง เราก็ไปหา corner ที่มีสีแดงตรงนี้ครับ ลงลงขึ้นขึ้นขวาลงซ้ายลงขวาขึ้นซ้ายขึ้นนั่นแหละครับ เหมือนเดิมครับเขียวขวาขวาลงซ้ายลงขวาขึ้นซ้ายขึ้น ต่อไปครับ ส้มขวาลงซ้ายลงขวาขึ้นซ้ายขึ้น ไว้สีแดงครับ ขวาลงซ้ายลงขวาขึ้นซ้ายขึ้น อ่ะเราก็จะเสร็จละตอนนี้ ได้ตัวนี้ สูตรว่าไงครับลงลงขึ้นขึ้นเหมือนเดิมครับ ขวาลงซ้ายลงขวาขึ้นซ้ายขึ้นสองรอบครับ สองรอบนะครับ ขวาลงซ้ายลง ขวาขึ้นซ้ายขึ้นก็เสร็จครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับผมจะทำอีกตัวหนึ่ง ให้ดู เอายังไงวะเนี่ย ก็คือมี2ตัวครับก็ใช้ด้านที่เคยสอนไปลองไป กอคลิปกลับดูครับทำไม่เป็นครับเพราะเพิ่งหัดเล่นเหมือนกัน พอเล่นเป็นก็กลัวลืมครับสอนกันดีกว่า ก็คือเทคนิคในการเล่นให้เร็วขึ้นคือ การมองตัวด้านบนนะครับ ที่จะไปแทนที่ด้านล่าง นะครับดูด้านบนที่แทนที่ด้านล่างแล้วก็ ฝึกเนี่ยครับลงลงขึ้นขึ้นนะครับให้มันเป็น fingertip ครับลงผมจะทำได้ครับ ก็อยู่ที่การฝึกของทุกคนนะครับส่วน Skewb ที่แนะนำก็แนะนำเป็น ไม่รู้ครับแล้วแต่คนชอบอีกผมก็ไม่ได้อะไร เว็บที่สั่งซื้อก็ลองหาดูใน Google นะครับ ไม่โปรโมทใครดีกว่า ก็ใครมีข้อสงสัยอะไรก็ใต้คลิปเลยครับ มันดูไร้สาระครับแต่ว่ากลัวลืมก็เลยสอนไว้ ดูอีกรอบดีกว่าครับ เนี่ยครับ ก็คือ เดี๋ยวนี้มันลงได้ไหมก็ลงไป ทุกคนต้องฝึกทำเนี่ยครับทำสีแรกให้เร็วก่อน สีแรกให้เร็วก่อน ก็ ทำสีต่อไป โดยใช้ การมองด้านบนนะครับ ถ้าจะลดเวลาให้มันเร็วขึ้น ก็คือมองด้านบน แพนก็คือลงลงขึ้นขึ้นนั่นแหละครับ เนี่ย ลงลงขึ้นขึ้น สีเขียวก็ลงลงขึ้นขึ้น สีน้ำเงินก็ลงลงขึ้นขึ้น เนี่ยก็จะกลายเป็นอย่างเงี้ย เหมือนเดิมครับ ลงลงขึ้นขึ้น ที่เดิมเลยนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนฝั่ง ลงลงขึ้นขึ้น แค่ฝึกแค่นี้ครับ เวลาก็น่าจะต่ำกว่า 15 วิได้ครับ อยู่ที่การมองเหตุการณ์ล่วงหน้าครับ ก็ Skewb Beginner ก็ เนี่ยจบแค่นี้ครับ ไม่มีอะไรมากครับ ก็หวังว่าทุกคนคงจะเอาไป ประยุกต์ใช้กับตัวเอง หรือว่า คนที่กำลัง มีปัญหาเกิดไปมั่วมันแล้ว แล้วแบบ เอากลับไม่ได้อะไรเงี้ยครับ หวังว่าคลิปจะเป็นประโยชน์อยู่ครับ ก็ลาไปด้วยสคิ้วนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ